ทุกคนมาดูน้ำตกน้อยๆนะคะ เย็นมากเลย ระหว่างรอเข้างานนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาค่ะ ต้องมาชิวๆก่อนนะคะ สดชื่นค่ะ ยามเช้า ถึงหน้างานแล้วนะคะ มาถอนหญ้าค่ะ ถอนหญ้าต้นงานะคะ บรรยากาศสวยมากข้างหน้าเป็นเมืองเลยนะคะนะ ที่จะทำคือข้างหน้านะคะ หญ้าสูงมากเลย อันนี้เบรกตอนแปดโมงนะคะ เข้างานตอนเจ็ดโมง ตอนนี้แปดโมงเบรกกินมาม่าแล้วค่ะ มาม่าราเมนนะคะ กินกับกิมจิค่ะ ระหว่างพักเบรกนะคะ ก็จะนั่งกินตามนี้ค่ะ
콜라 먹어, 콜라.
이거 사십.
이거 콜라.
차이가 나요.
똥 똥
콜라 내린 거 마냥.
ไม่เลี้ยงเกาหลีทำงานนะคะ วันนี้รับจ็อบค่ะ วันอาทิตย์ วันหยุดเราไม่หยุดค่ะ มันค่ะนาเจ้า คนจะได้มันใบมันบด งานไม่ยากนะคะ ถอนหญ้าต้นงาค่ะ ใครเคยถอนกล้ามาจะทำเป็นหมดเลยนะคะ อันนี้เรามาเดี่ยวเลยค่ะ มาสายตรงเลย ช่วงพักเบรกนะคะ เบรกกินน้ำค่ะ ใบงาค่ะ อันนี้ต้นงา
뽀뽀해서 들이킨 것 같아.
ถอนหญ้าต้นงาค่ะ
뽀뽀했다 그래.
โชคดีนะคะ วันนี้มาไม่ไม่ร้อน ไม่มีแดด ทำงานสบายๆค่ะ
얌전해가지고 이런 거
안 들어가 집에. 우리 집에 안 들어가.
ไม่เหนื่อยค่ะ เพราะว่าตอนเย็นจะได้เงินแล้วค่ะ ที่ชอบงานอาราไบเพราะว่าทำงานเสร็จแล้วก็ได้เงินเลย เห็นเงินเลย
그래서 우리 집에 들어오면
อยู่บ้านเราสามร้อยจะได้ไหมอ่านี่คืองานเรานะคะ ถอนหญ้าต้นงานะคะ พี่ว่าถอนต้นงาจะง่ายกว่านะคะ
ต้นงาน้อยแต่ยากต้นยาอยู่ต้นงาอยู่ไหนไม่รู้
อันนี้หลังจากเบรกนะคะ เริ่มลงงานแล้ว ใจดีค่ะเท่าแก่ เพื่อนร่วมงานเป็นเกาหลีก็ใจดีค่ะที่เขาไว้กินนะคะ บ้านเราไม่กินกันนะ บ้านเรากินเม็ดมันอะพักเที่ยงแล้วค่ะ
있어.
저기 저 비었나 봐.
아, 내가 여섯 개 다 올려놨는데.
เอออร่อย อร่อยค่ะ อร่อย มาซิซอโย
아,
이거 폈어? 이거 폈어?
비었나 봐.
จะกินให้ดูนะคะ อร่อยค่ะ คำใหญ่มากคำเบ้อเร่อค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วนะคะสำหรับการทำงานวันนี้
가 서 해주려고 그랬더니
ถอนหญ้าสวนงาค่ะ ค่ะเสร็จงานแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการทรงโซโย ล้างที่โคลนออกนะคะ โชคดีมีน้ำตกมีลำธารสายเล็กๆ เย็นๆ ใสๆนะคะ เราจะล้างเลยค่ะ ล้างขี้โคลนออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ งานวันนี้งานถอนหญ้าใบงานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพี่ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ